Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจแล้วครับก็มาดูแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาให้นะครับ อี พี นี้นะครับจะพูดเรื่องสำคัญทีเดียวนะครับสำหรับคนไทย คนที่รักฟุตบอลนะครับซึ่งไทยเองนะครับจะเปิดรับนะครับการมาเยือนของทีม เกาหลีใต้ครับทีมระดับโลกนะครับอันดับที่ยี่สิบสองของโลก ในศึกฟุตบอลโลกนะครับ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะครับผมเป็นการเตะในรอบที่สองเกมที่สี่ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ดจะเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งจะมีช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองนะครับแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์นะครับถ่ายทอดนะครับซึ่งจะถ่ายทอดตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกา นี่คือแมตช์สำคัญทีเดียวนะครับ เมื่อทีมฟุตบอลไทยนะครับไปเสมอกับ ทีมใหญ่ระดับโลกก็คือเกาหลีใต้ สั่นสะเทือนไปทั้งโลกเลย อาจเพราะว่าอันดับมันต่างกันมาก เกาหลีใต้อันดับที่ยี่สิบสอง ก่อนเตะนะครับ ทีมไทยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ซึ่งเมื่อเสมอมาเนี่ยทำให้ไทยเนี่ยนะครับ วัดจากเรียลไทม์ก็คือนะครับขึ้นมาที่อันดับที่เก้าสิบเก้า เขาบอกว่าที่จะเจอกันในเนี่ยเตะในไทยเนี่ย ถ้าเกิดไทยนะฮะ ชนะนะครับเวลาเรียลไทม์ของทีมชาติไทยจะไปอยู่ที่อันดับที่เก้าสิบห้า ประโยชน์มีตรงนี้แหละครับเพราะว่าเตะกับทีมที่ห่างชั้นมากๆแบบนี้นะครับ แน่นอนครับการมาเจอในไทยเนี่ย ก็มีอุปสรรคกับทีมของเกาหลีใต้นะครับ ในประเทศไทยนี่อากาศร้อนนะ มีสามสิบแปดนะเรียกว่านักเตะเกาหลีใต้เนี่ยโอ้โหไม่คุ้นเคยแน่นอนครับ เออระหว่างร้อนมากกับเย็นมากเนี่ย ทีมชาติไทย ไปเตะที่เกาหลีใต้เนี่ยนะ อากาศห้าองศา นี่ว่าต้องใส่เสื้อโค้ทนะขนาดใหญ่ทีเดียวก่อนลง วอร์มก็ลำบาก นะครับ เพราะว่ามันหนาวมากนะครับ แต่ตอนนี้นะครับทีมชาติไทยหรือประเทศไทยแล้วก็เป็นเจ้าภาพ นะครับ ดังนั้นเกาหลีใต้ก็เป็นทีมเยือน แล้วต้องมาไวนะมาปรับตัวนะฮะปรับตัวอากาศเรียกว่า โอ้โห heat stroke หรือเปล่านะ <laughs> นะร้อนจริงฮะ ขนาดคนไทยอยู่ในนี้ยังร้อนจริงก็มาดูครับว่าการได้เปรียบตรงนี้ จะถือว่าอากาศร้อนนี่ได้เปรียบไหม แน่นอนครับหัวใจนักเตะไทยเนี่ย เต็มเปี่ยม แล้วก็มาเตะภายใต้ที่ลายล้อมไปด้วยกองเชียร์เต็มอัตราศึกนะครับเรียกว่าที่นั่ง สี่หมื่นแปดพัน ที่นั่งเนี่ยครบ แล้วฮะ มีเรื่องบัตรผีครับไม่ใช่บัตรหงนะฮะบัตรผีเรียกว่าระบาดครับบัตรละหมื่นเลยทีเดียว นะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะฮะ วิธีการแก้ไขของมาดามแป้งนะครับ นายกสมาคมฟุตบอลไทยนะฮะ เรียกว่าแก้ปัญหานี้นะครับในการคนไม่ได้ซื้อบัตรเนี่ยเรียกว่า ข้างนอกสนามเนี่ยมีจอใหญ่ให้ดูเลย แก้ปัญหาครับ เพราะว่า ศรัทธาของคนไทยเนี่ยต่อบอลไทยมันล้นหลามเหลือเกิน เรียกว่าเต็มพิกัดแล้วช่วงนี้นะฮะขายบัตรเต็มไปหนึ่งหนึ่งสัปดาห์มีการเกรงแน่นอนครับ ได้ข่าวว่าในมุมมืดเนี่ยบัตรผี ไปที่หมื่นบาทแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อเจอมาดามแป้งแก้ปัญหาเรื่องนี้ใครไม่ได้บัตร กลัวว่าไม่ได้เข้าไปดูแล้วต้องไป เสียเงินเป็นหมื่นๆเพื่อจะซื้อให้กับพวกมิจฉาชีพเนี่ย ก็เลยจัดจอใหญ่ๆข้างนอกสนามไว้ให้ดูเลย โอ้โหครับสุดยอดมากนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับฟุตบอลไทยนะศรัทธามาแล้วครับ ศรัทธามาแล้วตอนนี้มีแต้มอยู่สี่แต้ม ตอนนี้จีนเรียกว่าเครียดกันทั้งประเทศเลย เหตุเพราะว่าเขาคิดว่ายังไงไทยก็ต้องแพ้เกาหลีใต้ ตอนไปเยือนเนี่ยยิ่งไปเยือนเขาด้วยเนี่ยดันไปเสมอเข้าสิโลกแตกเลยฮะ ถึงขนาดว่าขนาดจีนยังไปเสมอกับสิงคโปร์ เรียกว่ากัปตันลาออกเลย <laughs> โอ้โหมันเครียดขนาดนั้นนะฮะ แล้วตอนนี้ประเทศจีนนี่เครียดครับเพราะว่าประเทศจีนเนี่ย ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่เขาชนะไทย สองศูนย์ เพราะเตะกับไทยเป็นทีมแรกนะครับดังนั้นที่จะเตะในวันที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะฮะมหกรรมบอลหยุด หยุดคนไทยทั้งประเทศนะฮะก็จะถือวันที่ ยี่สิบหก นะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง นะครับ มีสิทธิ์ที่จะชนะไหม เป็นไปได้ฮะเราใช้โอกาสที่ สภาพอากาศ <laughs> สภาพอากาศนะแต่หัวใจไม่ต้องห่วงครับ ผมมีความรู้สึกว่านักเตะไทยชุดนี้ไม่ธรรมดา เรียกว่าในในอาเซียนเราหรือหลายประเทศแม้แต่เกาหลีใต้เอง ก็ยังชมเลย ว่าโอ้โหครับไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว คะแนนห่างกันขนาดนี้จนคนเกาหลีใต้เองเรียกว่าโหนะครับนักเตะตัวเองทีเดียว อาจจะคิดว่ามันห่างชั้นมากทำไมจึงเสมอ เสมอเท่ากับแพ้นะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าโอ้โหวันที่ยี่สิบหกมีนาคมเนี่ย โอ้โหนะครับ ใครมีบัตรก็คงมีความสุขนะที่ได้เข้าไปดูนะครับ ส่วนพวกที่เกรงใบบัตรผีเนี่ย พวกนี้เนี่ยแย่มากนะ หากินอย่างนี้ได้ไงนะครับ ดังนั้นมาดามแป้งเลยจัดให้เลยนะครับให้ดูข้างนอกสนามไม่ต้องเสีย ถ้าไม่มีบัตรก็คือไม่มีบัตรไม่ต้องไปหาซื้อดังนั้นใครที่เกรงไว้ เพื่อจะมาขายเนี่ยนะ ก็คิดหนักแล้วทีนี้โอ้โหนะฮะ มีหลายบัตรซะด้วยจะไปดูยังไงล่ะทีเนี้ย <laughs> เนี่ยเรียกว่า น่าตื่นเต้นมากนะครับในแมตช์นี้นะครับเพราะว่ามันมีความหมายมาก สมมุติว่าถ้าทีมไทยชนะเกาหลีใต้ อันดับที่ไม่เป็นทางการเนี่ยจะพุ่งไปที่ อันดับที่เก้าสิบห้า ตอนนี้ไม่เป็นทางการอยู่อันดับที่เก้าสิบเก้า นะฮะถ้าเสมออีก โอ้โหนะ ก็โอเคนะนะครับมีห้าแต้มนะถ้าเสมอมีห้าแต้ม เอาแค่เสมอก่อน ชนะนี่คือเกาหลีใต้ก็คือเกาหลีใต้ครับ อาจจะเป็นช่วงที่เขาไม่แข็งแกร่งอาจจะเป็นช่วงที่ มีปัญหาบางอย่างเล็กน้อย แต่ศักยภาพก็คือศักยภาพนะ ก็ขอให้บรรยากาศความร้อนเนี่ยจะเป็นประโยชน์หรือไม่นะฮะแต่หัวใจเต็มเปี่ยม สิ่งที่มีรอบข้างของนักบอลนะฮะของชาวไทยเราก็คือ ไม่เหมือนไปเยือนครับอันนี้คือ กองเชียร์ ทั่วสารทิศ ที่อัดแน่นเพื่อจะให้กำลังใจ นักเตะของไทย จะมีพลังนี้แฝงอยู่ก็ได้ ยิ่งจะสู้ถวายหัวทีเดียวไม่มีอะไรจะเสียครับ และแท็กติกและก็การวางเกมของ เฮดโค้ชนะครับคุณอิชิอิเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ ดังนั้นวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี้อย่าลืมนะครับ เป็นการเตะ นะครับศึกฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบหกรอบคัดเลือก เป็นการลงเตะเจอกันในรอบที่สองของเกมที่สี่ นะครับเกมที่สี่เตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับช่องที่ถ่ายทอดมีนะครับก็คือไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์นะครับจะเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาอย่าลืมนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจนะครับเราไม่ได้ไปที่สนาม แต่เราต้องดูแน่นอนนะครับผมนะฮะ ขอให้ทีมชาติไทยจงประสบผลสำเร็จที่ตั้งไว้นะครับ ก็ลุ้นให้ชนะนะครับเพราะว่า จุดไหนที่ทีมชาติไทยได้เปรียบครับ เราได้เปรียบที่หัวใจแน่ ไม่มีคำว่าประมาทเพราะประมาทต้องพูดกับเกาหลีใต้ เพราะเขาเหนือกว่า อากาศเป็นใจ กองเชียร์เป็นพลัง ก็ขอให้ทีมชาติไทยชนะจึงอยากให้ทีมชาติไทยชนะ จะกี่ประตูก็แล้วแต่ขอให้ชนะแล้วกัน โอ้โหนั่นคืออยากดูว่าหลังจากนั้นโลกจะเป็นยังไง แน่นอนครับเกาหลีเขาคือเกาหลีนะครับก็ขอให้ ทีมชาติไทยมุ่งมั่นและก็ขอเป็นกำลังใจนักเตะโค้ชมาดามแป้งและคนไทยทุกคนนะครับขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับผมสวัสดีครับ